สวัสดีครับผมผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับวันนี้ก็มา อยู่ที่สระบุรีครับสวนอาจารย์ นะครับผอ.ณรงค์นะครับเกตพิชัยครับท่านคงจะรู้ดีในกระทรวงเกษตรสมัยหลายปีที่ผ่านมาท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับระดับกระทรวงตอนนี้มาหันมาปลูกทุเรียนกี่ร้อยไร่ครับอาจารย์
600 ไร่600 กว่าไร่ฮะ
600 กว่าไร่ท่านลองคิดดูว่ากี่ต้นนะครับทุเรียนอายุ4 ปีนะครับลองคิดดูนะครับคำนวณว่า600 ไร่กี่ต้นนะครับ ก็4 ปีแล้วใช่ไหมอาจารย์ทุเรียนเนี่ย
4 ปี
4 ปีแล้วครับ
4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่งท่านดูดอกนะครับเต็มต้นนะครับ ดอกเต็มต้นเลยครับนะฮะอันนี้นะครับ ที่ตรงนี้ติดเขตอำเภอเมืองไหมอาจารย์
อำเภอเมืองสระบุรี
อำเภอเมืองสระบุรีนะครับ
อยู่ในเมืองเลย
อยู่ในเมืองนะครับท่านลองดูนะครับว่า
ทุเรียนนี่อยู่กลางใจเมืองเลย
อยู่กลางใจนะครับ ที่
สองข้างเป็นไม้จัดสรรทั้งหมดเลย
ครับ ไม่มีคนคาดคิดว่าที่นี่จะปลูกทุเรียนได้นะครับแต่ท่านอาจารย์นะครับ ถ้าอาจารย์จบเกษตรนะครับ แล้ว แปรผันมาปลูกทุเรียนนะครับ600 กว่าไร่นะครับท่านลองคิดดูว่า เยี่ยมไหมครับแล้วทุเรียนออกดอกนะครับคือตอนนี้ทำสูตรให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับเป็นสูตรหนึ่งเดียวในประเทศไทยทำสูตรนี้แล้วลูกจะไม่หลุดร่วงนะครับ แต่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับให้น้ำเยอะๆ
ก็ผมตามผู้ใหญ่
ให้ออกยอด ครับ
ดำศกบอกว่าทำยังไงก็ทำอย่างนั้น
ครับ อันนี้ครับดอกสวยยอดก็ออกดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ มีทุเรียนครับต้นอายุ4 ปีนะครับตอนนี้ดอกเต็มต้นนะครับตอนดอกเต็มต้นนะก็ได้มา ดูที่สวนท่านนะครับ600 กว่าไร่นะครับ นี่ดอกครับทุเรียนอายุ4 ปีของท่านผอ.ชัยณรงค์เกตวิชัยนะฮะ คนดังกับในกระทรวง เกษตรนะครับ เมื่อ หลายปีที่ผ่านมานะครับหลายท่านคงจะรู้จักนะครับท่านปลูกทุเรียนนะครับ สวยนะครับ คือตอนนี้นะครับทุเรียนกำลังมีดอกอยู่นะครับ ออกดอกได้ประมาณทั้ง20 กว่าวันเกือบเดือนแล้วครับตอนนี้ครับแล้วก็ยอดก็เริ่มจะมานะครับทำดอกให้ พร้อมยอดนะครับ600 กว่าไร่นะครับแปลงทุเรียนของท่านนะครับก็ลองคิดดูว่า กี่พันต้นนะครับ สวยๆอย่างนั้นนะครับสวยๆนะครับ วันนี้ก็วันที่21นะครับ เดือนธัน22 ธันวาคม 2566นะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่กันในสวน กับท่านอาจารย์นะครับ นี่ ทุเรียนสวยมากนะครับ คือ ท่านอยากได้สูตรทำให้ออกดอกและออกยอดครับอันนี้ก็ ให้น้ำมาตลอดนะครับยอดก็มาแล้วครับยอดก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูต้นอื่นกันบ้างครับ600 กว่าไร่ทุเรียนของท่านนะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับ ครับดูลักษณะนะครับลมแรงมากครับตอนนี้ทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดนะครับท่านดูยอดนะครับบนต้นนะครับ ยอดกำลังมานะครับกำลังสวยนะครับ ปลายยอดนะครับ แล้วตอนนี้เรามาดูดอกใต้โคนนะครับดอกที่โคนต้นนะครับทุเรียนอายุ4 ปีนะครับนี่ยอดนะครับ นะครับสูตรหนึ่งเดียวในประเทศไทยทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดนะครับจะทำให้ ลูกสวยนะครับลูกสวยลดปัญหาลูกหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวช่วงขณะที่ลูกเท่าไก่ไก่เท่าแก้วนะครับ นะครับสูตรนี้หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ทำให้ลูกสวยนะครับ เรามาดูใต้โคนครับ ดอกระยะนี้นะครับ ดอกระยะนี้ที่ต้นนะครับ เห็นไหมครับว่า ดอกนี้ออกได้ประมาณสัก10ไม่เกิน15 วันหรือ20 วันนะครับ ดอกระยะนี้นะครับ แล้วอีกประมาณนะครับประมาณ1 เดือน นะครับดอกระยะนี้1 เดือนนะครับดอกก็จะบาน เมื่อดอกระยะนี้1 เดือนบานนะครับ ปลายใบของเราเนี่ยครับนะฮะปลายใบนี่ใบออกมาเป็นสลัดแก่พอดีนะครับใบจะแก่พอดีนะครับ ใบนี้นะอีก1 เดือนนะใบเราจะแก่พอดี นะครับเห็นไหมครับ นี่คือสูตรนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ทำทุเรียนให้ออกดอกแล้วยอดพร้อมกันนะครับทำง่ายครับ สูตรนี้ก็ ผมทำมา20 กว่าปีแล้วครับนะ20 กว่าปีแล้วครับตั้งแต่ปี 2541 ครั้งแรกครับที่ทำสูตรนี้มาก็ ทำให้ทุเรียนลูก สวยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ดูลักษณะใบนะครับและยอดนะครับอีก1 เดือน นะครับดอกนี้ก็ จะบานนะครับแต่ใบนี้แก่ก่อนนะครับใบแก่ก่อนพอใบคลี่นะครับพอใบคลี่ใบ ก็ไม่ต้องให้ใหญ่เกินนะครับเราก็ช่วยรีบเร่งนะครับอาหาร สะสมให้ใบเขียวเข้มนะครับ เพื่อที่จะให้ อาหารนี้ไปเลี้ยงดอกได้เต็มที่นะครับ ลักษณะในยอดนะครับยอดที่บางต้นที่ออกอาจจะออกช้าหน่อยนะครับอาจจะ ออกช้าหน่อยนะดู ยอดทุกต้นนะครับดูยอดเพสลาดอยู่ทั้งนั้นนะครับ นี่สูตรให้ออกดอกแล้วออกยอดบางต้นก็ยอดใหญ่กว่านี้บานกว่านี้นะครับแต่ดอกเราก็ มาสวยนะดอก ลักษณะดอกนะครับลักษณะดอกเต็มต้นนะครับ ดูนะครับทุเรียนสูตรทำให้ออกดอกออกยอดนะครับ แล้วมาดูปลายใบนะครับปลายใบ นี่ครับปลายใบนะครับเห็นนะ นี่คือปลายใบครับ ปลายใบต้องอย่างนี้ครับ พอใบแก่นะครับพอใบแก่ปุ๊บ นะ อีกประมาณอันนี้เราเร่งให้ใบเขียวเข้มได้เลยนะเร่งใบเขียวเข้มใบแก่เดี๋ยวอาหารก็ส่งมาหาดอกดอกนี้อีกประมาณ1 เดือนนะครับ1 เดือนถึงจะบานนะครับ ใบแก่พอดีนะครับ ใบก็จะแก่ พอใบแก่ครับเราลดปัญหาลูกหลุดร่วงอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าจะลดปัญหาเรื่องลูกหลุดร่วงลูกทรงบิดเบี้ยวนะครับ เพราะเรามาดูที่ใบแล้วว่าใบเรานี่แก่ก่อนดอกบานนะแก่ก่อนดอกบานท่านดูครับแดงหมดทั้งต้นทั้งยอดเนาะย้อนแสงไปหน่อยฮะยอด ครับเพสลาดนะครับแล้วก็บางยอดก็ยังไม่เพสลาดยังออกมาเต็มที่นะฮะนะครับดูนะครับลักษณะทุเรียนสูตรที่ทำให้ออกดอกและออกยอดนะ ครับสูตรนี้ครับ ทำง่าย นะครับ ไม่มีการคุมยอดนะครับออกดอกแล้วสองยอดเลย นะครับ ครับผม น้ำครับ กำลังมีดอกครับนะน้ำให้เต็มที่นะ ครับทุเรียนนะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับอดน้ำไม่ได้ น้ำเยอะก็ไม่ชอบน้ำมากก็ไม่ชอบนะ ขาดน้ำก็ไม่ได้นะ ครับผม เราให้เต็มที่